อ้าวเดินติดคืออีกอะโอ้ รู้สึกมันจะมาแล้ว
เปิดโปร
อ้าวเขายืนมอบเลยเหรอโอ้โอ้ โอ้ หิวว้าวหิวว้าวเรามีท้ายเกิดอยู่นะโอ้โห เกมนี้ฮิกันแบกแล้วครับผมเอ้ยสู้เขาฮิกันสู้เขาฮิกันโอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยกันแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ก็ถึงคิวหนึ่งชิกิมีนะครับผมที่ทางบ้านยังไม่ได้ขอมานะครับแต่รู้สึกเหมือนจะมีการ rework ใหม่สำหรับตัวของอินุงามินะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะว้าวพอประมาณเลยนะครับผมแต่มันก็แลกด้วยกับบางสิ่งบางอย่างที่มันหายไปนะครับผมการ rework ครั้งนี้นะครับก็ทำให้ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะน่าเล่นประมาณนึงเลยนะครับผมเพราะ mobility ที่เขาได้อัปเกรดขึ้นมาให้เรานะครับมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ถี่พอสมควรด้วยแต่ในส่วนของ CC นี่หายหมดเลย <laughs> ไม่มี CC เหลือเลยแต่ถ้าที่ผมได้ไปลองฟังเสียงจาก main อินุงามินะครับผมรู้สึกเหมือนเขาจะไม่ค่อยถนัดแนวนี้เท่าไหร่นะรู้สึกเหมือนเขาจะชอบแบบเก่ามากกว่าซึ่งตัวผมนะครับก็ไม่ได้จับอินุงามิมานานแล้วด้วยเพิ่งจะมาจับอีกทีก็ตอนที่มัน rework นี่แหละเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมขอแจ้งอะไรนิดหน่อยนะตอนนี้นะครับจะบอกว่าตอนนี้ก็ไม่เชิงต้องบอกว่าผมก็ทำมาตั้งนานแล้วนะ list คิวตัวละครที่เพื่อนๆขอมาเนี่ยผมได้อัปเดตไว้ในใต้คลิปแล้วนะครับผมซึ่งผมจะเขียนไว้หมดเลยนะเวลาเพื่อนๆขอตัวอะไรมานะถ้าผมอัปเดตแล้วผมก็จะไปอัปเดตในนั้นแหละถ้าเพื่อนๆอยากขอตัวไหนหรืออยากดูตัวไหนก็สามารถไปดูใน list คิวก่อนได้เลยนะครับผมเพราะไงผมก็ทำเรียงตามระดับนั้นนะยกเว้นแต่จะมีตัวละครที่มาใหม่หรือจะเป็นในส่วนของตัวที่ rework และน่าสนใจประมาณนั้นนะครับผมถึงจะลัดคิวมานะแต่หลักๆก็จะทำตามคิวให้เพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปที่มันออกช้าผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันทั้งหมดที่เพื่อนๆได้ดูเนี่ยผมก็ทำคนเดียวด้วยทั้งอัดทั้งตัดทั้งเล่นทุกอย่างผมทำคนเดียวหมดเลยแล้วก็ผมไม่ได้ทำ YouTube เป็นงานหลักนะครับผมทำเป็นงานเสริมนะในอนาคตผมก็อยากจะทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหากินของผมนะตอนนี้ก็รายได้มันก็ยังไม่คงที่เท่าไหร่ผมก็มีงานหลักของผมอยู่ด้วยดังนั้นนะครับในส่วนของคลิปก็อยากให้รอกันหน่อยนะอยากให้เข้าใจผมด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับโอเคพูดมากพอแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของการอธิบาย skill ของพี่หมาอินุงามิของเรากันเลยนะครับผม let's go มาโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครเป็นอย่างเช่นเคยกันเลยนะครับผมจุดเด่นนะครับกระบี่จิตหลังจากที่ตัวเรานะครับทำการใช้ skill ไปแล้วนะครับผมจะทำให้การโจมตี3ครั้งแรกนะครับความเร็วในการโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากและการโจมตีปกติจะเปลี่ยนเป็นการสร้างความเสียหายแบบรัศมีนะครับผมซึ่งมันจะออกกว้างๆหน่อยนะมันไม่ได้โดนแบบฮิตเดียวนะครับผมและทุกครั้งที่โจมตีโดนศัตรูนะครับจะฟื้นพลังงานให้กับเรา15หน่วย 2 3ปึ๊บ 2 แล้วก็การโจมตีปกติของเราจะมีความเสียหายจริงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมและในเกมนะครับผมตัวของเรานะครับจะทำการสร้างศัตรูเป้าหมายไว้ 1 ตัวนะครับผมโดยการเลือกนะครับจะขึ้นอยู่กับจำนวนที่ฝ่ายสังหารฝ่ายเรานะครับผมหรือง่ายๆคือตัวแบกฝั่งเขาอะนะจะทำให้อินุงามินะครับสร้างความเสียหายจริงแก่เป้าหมายดังกล่าวนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก 50% และทุกครั้งที่ตัวของอินุงามินะครับสังหารศัตรูสำเร็จในส่วนของตรงนี้เราต้องเป็นฝ่ายฆ่าเองเท่านั้นนะครับผม assist จะไม่ได้นะจะได้รับเอฟเฟกต์ไล่ล่ามานะครับผมเอฟเฟกต์ไล่ล่านะครับจะทำการพุ่งโจมตีใส่เป้าหมายนะครับผมแบบทะลุผ่านเลยนะแล้วก็สร้างเป็นความเสียหายกายภาพนะครับผมในส่วนของเอฟเฟกต์ไล่ล่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันจะปึ๊บประมาณนี้ skill ที่1นะครับผมชาร์จพลังเมื่อเราทำการใช้นะครับผมจะทำการชาร์จพลังดาบไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะครับผมเป็นระยะเวลาทั้งหมด 1.5 วินาทีในระหว่างที่เราทำการชาร์จนะครับผมเราจะได้รับความเสียหายลดลง 70% และเมื่อชาร์จเสร็จแล้วหรือกด skill อีกครั้งจะทำการฟันคลื่นดาบออกไปยังทิศทางดังกล่าวนะครับผมเป็นความเสียหายกายภาพแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับผมตามจำนวนระยะเวลาที่เราชาร์จเลยนะครับทุกๆ 0.3 วินาทีนะครับผมจะทำให้สร้างเอฟเฟกต์ slow ใส่เป้าหมายที่โดนอีกนะครับผม 25% สูงสุดอยู่ที่ 75% นะครับผมแล้วก็ถ้าหากตัวเราทำการชาร์จถึง 0.6 วินาทีได้รับเอฟเฟกต์ไล่ล่ามา 1 ครั้งทันทีเลยนะครับในส่วนของการดูว่าเราชาร์จถึงไหนแล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้ผมรู้แค่ไอชาร์จตอนถึงได้ไล่ล่านะครับผมเพราะในส่วนของตัวเกมมันจะมีขีดบอกอยู่ตรงหลอดพลังงานอยู่นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นขีดตอนที่ตัวละครทำงานชาร์จอยู่นะครับไอขีดขั้นกลางระหว่างหลอด ประมาณนี้นะครับผมง่ายๆเลยคือถ้าหลอดพลังงานเลยขีดนั้นไปเมื่อไหร่นั่นก็คือเราชาร์จถึง 0.6 วินาทีแล้วนะครับเราก็ได้รับเอฟเฟกต์ไล่ล่าทันทีเลยนะไม่จำเป็นต้องชาร์จเต็มเสมอไปนะครับผมจะทำให้ดูนะ เห็นไหมเมื่อกี้ผมยังชาร์จไม่เต็มเลยแต่ผมได้เอฟเฟกต์ไล่ล่ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ skill ที่2นะครับผมฟันทลายอากาศเมื่อเรากดใช้แล้วครับผมจะทำการฟันไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายกายภาพในส่วนของ skill ตรงนี้สามารถติด critical ได้นะครับ skill ที่3นะครับผมถลาลมเมื่อเรากดใช้แล้วครับผมจะทำการเข้าสู่สถานะไล่ล่าทันทีแล้วก็ได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 40% นาน3วินาที โชว์ Ultimate Skill นะครับผมแผดเผาจิตวิญญาณในการต่อสู้ชื่อ Ultimate นี่ค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะฮะเมื่อเรากดใช้แล้วครับผมจะทำการเข้าสู่สถานะแผดเผาจิตใจในส่วนของสถานะตรงนี้ผมตั้งขึ้นมาเองนะเป็นระยะเวลาทั้งหมด8วินาทีในระหว่างนี้นะครับการโจมตีปกติของเราจะทำการอัปเกรดและได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30% แล้วก็จะสามารถต้านทานเอฟเฟกต์ slow ได้ 100% เลยนะครับผมในขณะที่อยู่สถานะ ulti นะครับทุกครั้งที่เราใช้ skill โดนจะทำการต่อระยะเวลาของ ultimate อีกนะครับผมอีก 1.5 วินาทีก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ โชโชโชง่ายๆคือการอัปเกรดที่ว่าก็คือการฟันแบบการใช้ stack ตลอดเลยนะครับผมมันจะกวาดอย่างนี้ให้เราเลยนะแล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับก็จะทำการต่อระยะเวลาของ ulti ไปนะครับผม ในส่วนของนี้ถ้าใครมีจังหวะหรือมีความชำนาญในการ chain skill ดีๆ ก็จะทำให้ ultimate ของเรานะครับอยู่ได้นานขึ้นนะครับผมถ้าเรามีจังหวะให้เราใช้ด้วยนะ <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูล skill ของตัวอินุงามิหน้าที่ของอินุงามินะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับตามสไตล์ตัว jungle นะครับผมก็ล้วงตัวสำคัญอย่างเดียวเลยนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสพวก support พวกแท้งอะไรของเขานะแล้วก็โฟกัสแค่ตัวสำคัญของเขาอะไม่ว่าจะเป็นป่า mage หรือ AD ฝั่งเขานะครับผมทำไงก็ได้ให้ตายให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะตัวของเรามันไม่ได้ถึกขนาดนั้นไง ด้วย stat หลักของตัวละครด้วย แล้วก็ด้วยไอเทมของตัวละครที่ผมกำลังจะแนะนำต่อไปนี้ด้วยนะครับผม combo ของอินุงามินะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับทำไงก็ได้ให้เข้าถึงตัวฝั่งเขาให้ได้ง่ายที่สุดนะครับผม แล้วก็เปิด ulti นะครับผมกด skill 3พุ่งเข้าไปตีตีตี แล้วก็ทำการ chain skill ไปเรื่อยเลยนะครับผม ในส่วนของระหว่างที่เราเปิด ulti นะครับเราไม่จำเป็นต้องตี3ทีเสมอไปนะครับผม เราแค่ทำไงก็ได้ทำให้ ultimate ของเรามันอยู่ได้นานที่สุดนะครับผม แต่ในส่วนของ skill บาง skill อย่าง skill 1ที่มันใช้ลด damage ได้นะครับ แล้วก็ดูจังหวะในการใช้ด้วย แล้วก็ในส่วนของ skill 3ในบางจังหวะที่เราเข้าถึงตัวแล้วเนี่ยเราก็เก็บไว้ในยามที่ศัตรูมันมีอะไรหนีได้ประมาณนั้นนะครับผม ก็พยายามฝึกให้ชำนาญกันนะครับไอเทมของอินุงามินะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไอเทมประเภท ผมขอนำเสนอเป็นเซตนี้ก่อนละกัน เพราะได้คำแนะนำมาจากเพื่อนผมอีกทีนะครับผมก็เป็นในส่วนของเซตดูดเลือดนะครับในส่วนของไอเทมดังกล่าวนี้จะเป็นไอเทมเกี่ยวกับดูดเลือดทั้งหมดเลยก็มีในส่วนของจูสุมารุที่จะทำให้การโจมตีปกติของเรา มันจะทำการฟันตัวพวกเลือดเยอะได้ง่ายขึ้นนะครับผมเกราะกระดูกแล้วก็จะเป็นส่วนของไอเทมชิ้นนี้มันจะทำให้เรารีด damage ได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ในส่วนของความถึกแล้วก็ลด cooldown มาด้วยนะครับแล้วก็Demon Mask เอาไว้เด้งเกราะเด้งเลือดตอนที่เรา HP ต่ำกว่ากำหนดนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของค้อน Warhammer เอาไว้ล้างตอนที่ฝ่ายมี CC แบบเยอะๆ เพื่อที่ทำให้ตัวเราได้ตีนะครับผม เพราะถ้าเราเข้าไปแล้วเราไม่ได้ตีเนี่ยก็เหมือนเราตายฟรีนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของไอเทมอีกเซตหนึ่งนะครับผมที่ผมเพิ่งได้ไปค้นพบตอนที่ผมได้เล่นอยู่นะ ก็เป็นในส่วนของไอเทมที่นะครับผม มันฟังดูมันอาจจะตลกนิดนึงนะ แต่ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้ผมค่อนข้างที่จะ confirm ได้ประมาณนึงเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม แต่ก็นะไอเทม damage มันก็เยอะนะครับผมก็เป็นข้อเสียอีกเหมือนกันก็คือค่อนข้างที่จะบางนะครับผมไอเทมเซตเนี้ยก็เน้นเข้าจังหวะ2เป็นหลักนะครับ เอาไว้แบบเก็บงานให้เพื่อนอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็พยายามอย่าให้เพื่อนตายฟรีนะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมถ้าได้เข้าถึงตัวนะ ถามว่าผมได้ไอเซตไอเทมนี้มาจากไหนก็ได้มาตอนที่เล่นเกมเกมนึงแล้วผมไปเจอกับอินุยาชะฝั่งเขาอินุยาชะมันก็ออกปกติอย่างนั้นไงแต่ผมก็ลองคิดดูว่าเอ้ยพี่หมาของเรามันจะออกได้หรือเปล่าวะผมเลยลองเล่นดูนะครับผมเกมนั้นก็เลยวัดกับเขาเลยนะไอเทมก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยนะครับผมผลออกมาก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับแรงแบบแรงมากๆจริงๆอะนะแต่ก็อย่าลืมนะครับมันบางเด้อโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับข้อมูลของตัวอินุงามิหลังจากที่ rework มาก็เป็นไงบ้างนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะเข้าไปสู่ช่วงของ gameplay ของอินุงามิเลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นเซตคิให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันจะโหดสุดติ่งขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม let's go ว่าคือนักรบมังกรเจ้าวายร้าย มึงตาย แล้วทำไมทีมผมเอาออฟลิงมาสองคงอ๋อเขาเป็นลม วายแต่ไม่ออกลูกเต๋าชิปหายแล้วไงแกรี่เราก็ชิปหายเหมือนกัน <laughs> ไม่มีใครช่วยฟาร์มเลยไม่เป็นไรเราฟาร์มเร็วอยู่แล้วปรับมาใหม่พี่มันตึงตั้งแต่กำเนิดถึงมันจะเอา knockback ออกก็เหอะ มันเคยมี knockback ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ช่วง ผมถึงขั้นยอมแลก skin นี้มาเลยเนี่ยเห็นมันเหมือนอาโปดิ
ก๋วยเตี๋ยว
แต่เสียงฟันเหมือนจะเอาอะไรไปเสียสีสักอย่างก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ตึงเกินเราจะมาเข้าสู่เซต critical ของเรานะครับผมแต่เหมือนฝั่งเขาเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากอยู่นะครับผม แต่บอกเลยถ้าเรามีจังหวะได้หมด ยาฉะฝั่งเราไม่ได้ creep เลยฮันเนียกัก creep ตึงๆ เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า ส่วนต่อการเขาจะแบบเอ้ยวัดเป้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาวัดกันจริงๆด้วยว่ะ จังหวะนี้เขาน่าจะยังไม่มีแฟลตเล่นกันนะ
Round one. Fight.
โอเคเอาแค่นั้นพอ จับ อีทำเป็นโดดหยองๆ เหมือนตรงกลางเขาจะไม่ยอมกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเผือกนิดนึงนะครับ
Nope.
ไอเราก็รอสตันไปเหอะไม่สตันเลยป่าเขาอาจจะมานะเห็นเราเลี้ยวเข้าตรงนี้ถ้าเขาดูมินิแมปนะ ไม่ต้องถึงมือพี่หมาบอกเลยทีมโคตรตึง อะไรกันวะนะ ก็โซโล่หมึกเลยละกัน ป่าเขาอาจจะรอแย่งเราอยู่นะครับผม แล้วก็ตั้งสติดีๆนะครับทีมเรามาช่วยละอย่าไปหวั่น อ๋อลาดพลาดไอ้นี่พลาดเดินเมื่อกี้เขาใช้สตาร์ไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้แฟลชไปหรือยัง
Hey, new come on, say.
โอ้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  พี่ ลึกเกินลึกเกิน บางทีก็ใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะจำนิสัยของชูเทนไว้นะครับผมเขาค่อนข้างเป็นคนที่เลือดร้อนนะแต่ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะพยายามเข้าให้พร้อมเขานะครับผม กฎของการโซโล่พยายามใช้เพื่อนร่วมทีมให้เป็นประโยชน์นะครับฟู่ อันติอะไร30 กว่าวิเลยอะ อ่ะเฮีย แต่มีแฟลชอยู่นะจังหวะนี้เราไม่ต้องเล่นแล้ว ไปทันไหมไปทันไหม อานาน วายวายไม่โลนไม่โลน วาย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  วายไอ้นี่ยามาคาเสะเขาลงไปล่างนะเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่เลยแล้วกัน อันที่ โอ้ฮิกันเราเกิดรัวๆเลยว่ะ โอ้เกมนี้เราไม่ต้องแบบออกลงอะไรมากเลยเนี่ย ติดคือ
วิชาหนึ่งดาบ อีไอ
คือวิ่งผ่านแบบเบอร์รี่เดอะไลท์ โอ้ยไม่ได้โชว์ไอเทมเซตคีของเราเลยอะฟาร์มต่อแล้วกัน ให้ <laughs> เพื่อนร่วมทีมเขาเล่นกันไปก่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเวลาเราไม่มี skill 3ไว้ข้ามคืนนะครับผมก็จะแนะนำให้ชาร์จเป็น skill แรกไปนะครับผมแล้วก็ ระยะค่อนข้างที่จะสั้นเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถือว่าใช้ทดแทน skill 3ได้นะครับผมพยายามหามุมดีๆเราก็จะสามารถข้ามได้เองนะ ไปแจกให้เขาเยอะๆเกมได้ตึงๆหน่อยลุมมันเลยพวกลุมมันเลย flick ulti flick ulti ขอแบบหล่อเท่ต้องเป็นคนยังไงเชียร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้สึกเหมือนจะไปหายาฉากกันหมดแล้วนะแต่เรารอ back หลังฮะถ้าเขาจะเล่นนะ What the เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะยาฉะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับถ้ามีของก็ค่อนข้างที่จะบ้าประมาณนึงเลยเดี๋ยวเรารอไปเอาหมึกข้างล่างนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีไฟข้างล่างด้วยนะสถานีต่อไปเดเลเนอร์เอ้ยผิดบทเดเลเนอร์สถานีต่อไปจะเป็นอดีตหรือจะเป็นกังคก สูงเหนือฝันอ๋อเดินติดคืออีก โอ้
เฮ้อเดี๋ยวมึงเจอตก
จุกจุก อันติแล้วนะ กล้าเล่นดีแต่ โอ้โอ้ โอ้
อีแม่ ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยก
หิวว้าวหิวว้าวเอามีสายเกิดอยู่นะโอ้โห เกมนี้ฮิกันแบกแล้วครับผมเอ้ยสู้เขาฮิกันสู้เขาฮิกัน <laughs> ไม่ได้โชว์เซตเลยอะเกมนี้
แน่จริงมึงก็ผ่ากูสิ
ไม่ได้โชว์เลยเกมนี้ทีมแบกจ้าแต่ 5-0 ก็ไม่ได้แย่นะแต่ไม่มีช็อตสวยๆเลยผมขอมั่งได้ไหม รู้สึกมันจะมาแล้ว
เปิดโปร
เอ้าเขายืนมอบเลยเหรอ หลับ damage ไปตึงๆ ไม่ได้โชว์อะไรเลย <laughs> ทีมแบกจัดเลยเกมนี้ 14.9 ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ของป่าได้ดีนะครับก็สกอร์โดยรวมก็อยู่ที่ 704 นะครับผม object อะไรก็ถือว่าเอาได้ดีพอสมควรเลยแต่ในส่วนของ gameplay อาจจะดูไม่ค่อยมันเท่าไหร่ <laughs> เพราะทีมแบบฆ่ากันยับยับเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปในส่วนของตัวอินุงามิเลยนะครับผมโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครอย่างอินุงามิที่ rework มาใหม่นะครับผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะเล่นสนุกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความเร็วในการโจมตีที่มันได้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของ damage ที่มันน่าจะเพิ่มขึ้นมาละมั้ง แล้วก็ในส่วนของ mobility ก็เห็นได้ชัดเลยว่าตัวมันได้เพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีในส่วนของการ damage มาด้วยนะ แต่ก็แลกมาด้วยกับไอรู้สึก skill 3มันจะ knockback ออกใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนมันต้องกดชาร์จค้างแล้วก็ไปกระแทกใส่อีกฝ่ายเพื่อให้อีกฝ่ายมัน knockback กระแทกออกไป ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้เป็น main อินุงามิด้วย แล้วก็ skill อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่จะฝึกนะครับผมแนะนำเล่นเป็น 2 สายที่ผมได้แนะนำไปนะ ถ้าอยากยืนค้ำ fight นานๆก็เน้นเป็น item ดูดเลือดนะครับผมหรือถ้าอยากจะเข้าไวออกไวนะครับผมแบบเข้าไปทีวงแตกเนี้ยก็ออก item คีได้นะครับมันแรงจริงๆนะครับผม skill 2ของเราก็สามารถติดคีได้ด้วยนะแล้วก็ตอนที่เราตีเราก็ตีเร็วด้วยใน gameplay อาจจะไม่เห็นไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ผมรับประกันได้เลยว่ามันแรงจริงๆนะครับโอเคสำหรับผมก็จะมีประมาณนี้นะโอเคครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับหนึ่งคลิกของเพื่อนๆทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนที่กดให้มากๆเลยนะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปนอนก่อนแล้วปวดหัวมากเลยรู้สึกเหมือนป่วยเจอกันฮะ
เจอกันในเกมต่อไป